สาเหตุที่ลิ้นมังกรนะครับ เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่นิยมปลูกกันนะครับ อันดับ top 5 นะครับผม top 5 หรือ top 5 นะครับ เพราะว่าความเชื่อคือไล่สิ่งไม่ดีนะไล่สิ่งไม่ดีออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เรียกแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เวลาออกดอกจะมีโชคมีลาภนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็นต้นไม้ที่น่าปลูก และยังฟอกอากาศด้วยนะครับ ให้กับบ้านของเรานะครับ มีอากาศที่ดีนะครับผม สวยจริงๆนะครับ ลิ้นมังกร สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี FC ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ CHANNEL ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับผม ไม้มงคลนะครับ ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศที่ยอดนิยมนะครับ จัดอยู่ในอันดับ top 5 นะครับ top 5 นะ เป็นอันดับต้นๆเลย นั่นก็คือลิ้นมังกรนะครับ มีทั้งลิ้นมังกรแคระนะครับ ลิ้นมังกรใบยาว สวยงามมากนะครับ แล้วความเชื่อของคนโบราณเนี่ย บอกว่าเวลาออกดอกจะมีโชคนะครับ แล้วจ๊ะเอ๋ถูกหวยตลอดเลยนะครับ เวลา มีดอกนะครับ ลิ้นมังกรที่บ้านออกทีไรนะครับ ถูกลอตเตอรี่ก็เป็นเหตุไม่บังเอิญนะครับ ผมในการที่เราจะมีโชคมีลาภเนาะ แต่ว่ามีเหตุปัจจัยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นลางบอกเหตุนะครับ บอกเหตุว่าเราจะมีโชคมีอะไรแบบนี้แต่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในคลิปก่อนๆของจ๊ะเอ๋เนี่ยบอกว่า ใช่เลยนะใช่เลย เวลาเขาออกดอกถูกหวยตลอดนะครับ ผม แต่บางท่านก็บอกว่าไม่ได้ถูกหวย แต่ก็จะมีเรื่องดีๆนะครับ ที่ มีเข้ามาในชีวิตนะครับ ผม <laughs> ขออภัยภาพอาจจะสั่นๆ แล้วก็เสียงรบกวนจาก ข้างถนนเนาะบ้านจ๊ะเอ๋อยู่ติดถนนนะครับ ผมสวยมากนะครับ ปลูกฟอกอากาศนะครับทำให้สวนสดชื่นนะครับ เอาไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยน้องจะคายก๊าซออกซิเจนที่ดีนะครับ ผมทำให้สุขภาพดีนะครับ ผมห้องของเราก็ สวยงามนะครับ ผม ปลูกประดับตั้งนะครับ โต๊ะนะครับ อยู่ในห้องนะครับออฟฟิศนะครับ หรือไว้หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ ผมช่วยกรองแสงนะครับ ผม คายก๊าซออกซิเจนนะครับที่ดีให้กับเรานะครับ ผม น่าปลูกมากเลยนะครับ และขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะครับ ผม สวยจริงๆครับผม ตอนนี้จ๊ะเอ๋กำลังจะหาสายพันธุ์ที่เป็นลิ้นมังกรแคะที่ว่า ใบเล็กๆนะครับ ผมแล้วก็มีขอบเหลืองเนาะอันนั้นก็สวยนะครับ ผมอยากได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ไปเห็นแล้วล่ะครับ ที่ร้านกาแฟนะครับ ไปเห็นมาว่า เนี่ย ใบขอบเหลืองนะครับ แต่ว่าจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ ใบกลมๆมนๆน่ารักดีนะครับผม เดี๋ยวจ๊ะเอ๋ต้องไปหามาเพิ่มนะครับ มาปลูก เพราะว่าจ๊ะเอ๋เนี่ยทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ ผม ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เป็นชีวิตจริงนะครับ ที่ทำกินทำขายนะครับ ผมแล้วก็ท่องเที่ยวบ้านๆนะครับ ไปถ่ายบรรยากาศสวยๆนะครับ ผมในจังหวัดลพบุรีนะครับว่างๆก็จะไปจังหวัดอื่นนะครับ ผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ผมที่เข้ามาให้กำลังใจจ๊ะเอ๋นะครับ ผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความสุขนะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับ ผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ